ຈາກສະບາຍດີຜູ້ທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມບ່າວເສີດທຸກໆທ່ານເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພາຍໃນ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເສີດ Channel ອີກຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍບ່າວເສີດໄດ້ມາແວະຫາທາງຄອບຄົວຂອງນ້ອງຕຽນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແມ່ວຽງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄອບຄົວເພິ່ນກໍຂາດເຂີນ ຫຼືວ່າຍາກຈົນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ສະນັ້ນກໍເຂົ້າໄປຕິດຕາມຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ. ສະບາຍດີ.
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 ໂອ້ ນັ່ງຮົ່ມໄມ້ເຢັນຈ່ວຍໆແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ.
ມື້ນີ້ກະນ້ອງຫຼອດເປັນໝູ່ກັบน้องเตียนบ่?
ໂດຍ.
โอ้ น้องหลอดก็มาหลิ้นนำน้องเตียนเนาะ.
ໂດຍ.
โอ้ เพิ่นมาหลิ้นนำมื้อนี้กับพ่อแม่เพิ่นเนาะ.
ໂດຍ.
กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้?
ຍັງ.
ยังบ่ทันกิน.
ບໍ່ມີແນວກິນ.
บ่มีแนวกิน. อ๋อ
ມີແຕ່ຫາກິນຫຍັງ.
โอ้ ยามเราไปขุดจิหล่อบ่ ได้ไปขุดบ่?
จิหล่อก็ยังบ่ได้ไปมื้อนี้
เออ
ລ້ຽงງົວ.
โอ้ เลี้ยงงัว.
โอ้ เลี้ยงงัว.
เลี้ยงงัว.
ຄັນໄປແຕ່ກີ້ນີ້ພໍໄດ້ຈິຫຼໍ່ກັນເນາະ.
ໄດ້ຢູ່.
ໂອ້.
เป็นจั่งใดน้องหลอด มาหลิ้นไกลเนาะมื้อนี้
โดย.
ມາຫຼິ້ນເລື້ອຍຢູ່ບໍ່ຊະເນາະ?
กะมาหลิ้นอยู่ กะบ่มีเวียกเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นแล้ว แล้วกะมาหลิ้นนำน้องเตียนนี่แหละ.
โอ้
เฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นแล้ว แล้วกะพากันมาหลิ้นนำน้องเตียน.
โดย.
เป็นหมู่กันแต่ดนนะบ่นี่?
โดย.
โดย.
โอ้ เพิ่นเป็นหมู่กันแต่ดนเลยเนาะ. น้องหลอดนี่สิบเท่าใดก็
14.
4 ปี.
โดย.
เป็นหมู่กับน้องเตียนเนาะ รุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ. กะน้องเตียนก็บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่?
เข้าอยู่.
เข้าอยู่ อยู่ห้องใดปีนี้?
ห้อง ป.5.
ปีนี้อยู่ห้อง
ໂອ້ ຈົບ ປ.5 ແລ້ວ.
ຈົບ ປ.5.
น้องหลอดนี่จบได้ 2 ปีแล้วเนาะ.
โดย.
แต่ว่ายังบ่ได้อันน่ะ มีเงินไปเฮียนต่อเนาะ.
โดย.
น้องเตียนเด้ สิไปเฮียนต่อบ่จ๊ะ?
มีเงินไปเฮียน.
บ่มีเงินไปเฮียน.
อยากไปเฮียนอยู่บ่?
ไปอยู่
ໂອ້
บ่มีเงินเด้.
ຈົບໂຮງຮຽນກີ້ນີ້ບໍ່ເຈົ້າກັບນ້ອງຕຽນ?
เออ.
โดย.
ເສັງຢູ່ບ້ານພີນບໍ່ ເສັງ ປ.5?
เสังบ้านเฮา.
ໂອ້ ເສັງບ້ານເຮົາເນາະ ບ້ານໂຄກເນາະ.
โดย.
ໂອ້
เสังอยู่บ้านเจ้าของเนาะ. แต่ว่าเพิ่นก็อยากไปเฮียนอยู่ แต่ว่ามีเงินมีคำเพิ่นว่าเนาะ.
โดย.
เรื่องอยากไปนี่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีทั้งพ่อเนาะ.
โดย.
คือน้องหลอดนี่ก็มาอาศัยอยู่นำน้าบ่าวเนาะ.
โดย.
อยากไปเฮียนแต่ก็บ่มีเงินเพิ่นว่าเนาะ ที่จะไปฮ่ำไปเฮียนเพิ่นว่าเนาะ.
โดย.
แม่เด้บ่ได้ให้ลูกไปเฮียนบ่?
อยากไปอยู่ มีเงิน.
โอ้ มีเงิน.
ກໍຢາກສົ່ງຢາກເສີມຢູ່ເນາະ.
อยากส่งอยากเสริมอยู่ บ่มีเงินส่งให้ลูกไป
ໂອ້ ກໍເລີຍໃຫ້ລູກໂຈະກ່ອນ.
เออ.
ໂອ້
เพราะว่าส่งเฮียนฮอด
มีผู้หา เออ มีผู้เต้นผู้แดน บ่มีผู้หา แม่ก็บ่มีผัว.
โอ
แม่ก็บ่มีลูกมีผัว
้
แม่ก็บ่มีลูกมีผัวหา
หาหยังแต่ละมื้อ
ถูกยาก สิหายังหาหน่อไม้น้ำมันแกงกินนั่นแหละ
โอ
โอ้เงิน
มี
้
คำได้หากันแบบไหน
เงินคำก็บ่ว่าหาแล้วจักสิหายังบ่มีสิหาขายจังๆก็บ่มี
โอ
ขึ้นหยังก็บ่มี
้
ทุกข์ยาก
เออ
บ่มีไผหาบ่มีไผให้ พี่น้องไผกะ ตั้งแต่พวกตาย2 ปีแล้วก็บ่มีไผมาเยี่ยมมาคอยอยู่กับลูกสามคนสองคนงอมอยู่
โอ้อยู่ร่วมกันสองสามคนนี้เนาะ
อยู่ร่วมกันสามคนก็มีลูกนี่แหละ
โอ้
โอ้อยู่สามคน
อยู่สามคนมีลูก
มีแต่ผู้หญิงเนาะ
มีแต่เป็นยิง
สิเฮ็ดไร่ไถนาก็บ่มีผู้พาเฮ็ด
บ่ เฮ็ดให้ไถนาก็บ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้าง
โอ
มีแต่ลูกหลานจ้ะอันให้ลูกหลานมาไถให้
้ ให้ลูกหลานมาไถให้
แต่ยามเพิ่นว่างบ่ได้จึงมาเนาะ
โดย
โอ้
ถ้ายามเพิ่นว่างเพิ่นมาแม่นบ่
ยามลูกหลานบ้างก็เพิ่นมาไถให้
โอ้ บ่ได้หาขุดจิโร่ขายบ่
บ่ได้ไปมื้อนี้นะ
โอ้
แต่เก่านี่ไปอยู่บ่แต่เก่า
ไปอยู่ได้ลำเล็กลำหน่อยแหละ
โอ
พอได้แต่กินแหละ
้ คันได้หลายก็ไปขาย
ไม่หลายก็ไปขาย
คันได้น้อยก็บ่ได้ไป
โดย
โอ้น้องรอดได้เคยไปขุดจิโร่อยู่บ่
ไปอยู่
ไปอยู่ ไปกับไผไปกับน้องเตียนนี่บ่
โดย
โดย
พากันไปหาขุดจิโร่อยู่เคยอยู่เพิ่นว่าเนาะ
โดย
น้องรอดก็เคยได้ขายอยู่บ่จิโร่ก็
อืม บ่แบบขุดมาก็บ่ได้หลายแบบนี้เดะ
โอ้ขุดมาก็บ่ได้หลายพอแต่ได้กินเนาะ
โดย
โอ้ คันเราไปขุดไปแท้ได้สนาง
ไปแถวน้ำนี่แหละ
ขึ้นโคกพุ่นบ่
เป็นโคก
โอ
อยู่โคก
โถ
้
ก็เลาะแต่แถวนี้ไปแหละ
โอ
โอ้ เลาะแถวๆนี้ไป
้
โดย
ได้บ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะ
โดย
มื้อใดสิเมื่อบ้านบ่ได้เมื่อเยี่ยมบ้านบ่ จ้ะ
บ่ได้เมือแบบ ถ้าเพิ่นพาเมือก็จึงได้เมือ
โอ้ถ้าหันน่ะบ้าพาเมื่อ
โดย
หันน่ะบ้าบ่พาเมื่อก็บ่ได้เมื่อ
โดย
คิดฮอดบ้านอยู่บ่
มาอยู่พี้เหิงก็คิดฮอดก็บ่คิดฮอดแหล้ว
โอ้เพราะว่าลึงเด้เนาะสำบ้านเจ้าของแล้วอยู่นี่ก็แม่นบ่
โดย โดย
อยู่บ้านตัวเองนี่ก็มาอยู่พี่นี่อยู่ใช้มวนกว่ากัน
อยู่พี้แหละ
อ๋ออยู่พุ่นมีหมู่บ่อยู่พุ่น
หมู่มีก็หมู่บ่อยู่บ้านเดะ
โอ้หมู่ไปโรงเรียนเบิดเนาะบางคน
โอ้
โดย
กันเนาะ ของน้องโลดผัดบ่ได้เรียนหนังสือเนาะ
โดย
เพิ่นว่า มาอยู่พี่ม่วนกว่าเพิ่นว่าเนาะ ดีคือกันเนาะ
โดย
ก็คิดถึงเมื่ออยู่บ่แลนะ
ก็อยากเมืออยู่
โอ
ยังเมื่ออยู่
้
โอ้จังเมื่ออยู่แต่ว่า
อยากเมื่อพัดเงินค้ำจ้างรถอีกนางเนาะ
โดย
โอ้มันก็หลายแหน่หลายอย่างเนาะ
สมมุติว่าเมื่อพุธนี้ เมื่อเยี่ยมไผอยู่พุ่น
ก็
เมื่อบ้าน
เมือหลิ้นนำน้าไผน้าบ่าวอยู่พู้นแหละ
โอ้มันเห็นแล้วพี่น้องพี่น้องสมมุติว่าเมื่อนี่ก็ไปหาอยู่บ่แม่
ไปหาอยู่ บางทีก็เพิ่นอยู่ บางทีเพิ่นก็บ่อยู่
โอ้บางทีเพิ่นก็อยู่บางทีเพิ่นก็บ่อยู่
โดย
อยู่เฮือนน่ะบ่เพิ่นไปให้แต่เก่า
โดย เพิ่นก็ไปหารับจ้าง
โอ้เพิ่นก็ไปหารั้บจ้างคือกัน
โอ
โดย
ของมื้ออยู่มื้อบ่อยู่เนาะเพิ่นก็เนาะหันเจ้าเมื่อก็เมื่อแวะลิ้นนำเพิ่นอยู่เนาะ
คือ
โดย
คือครอบครัวเพิ่นสร้างใหม่นี่เพิ่นเฮ็ดอาชีพจั่งซั้นนางผัวเพิ่นน่ะ พ่อใหม่เจ้าน่ะ
บ่รู้นำเพิ่นแหละ
โอ้
กะเพิ่นก็เคยตีเจ้าอยู่บ่พ่อใหม่กะ
เคย
เคยอยู่ โอ้ เคยตีอยู่เนาะ
โดย
อันแม่เจ้าก็ฮู้บ่ว่าเพิ่นตีเจ้า
รู้
ฮู้อยู่คือกัน
โดย
แม่เพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นบ่ซะ
บ่ แม่เพิ่นบ่ได้ร้าย
โอ้
บางทีก็ ทั้งแม่ทั้งพ่อเลี้ยง
อืม
โอ
ตีหั้นใด้
โดย
คำพ่อให้แม่ก็ให้นำเนาะนาง
โดย
โอ้ ก็เลยได้ย้ายมาอยู่นำน้าบ่าว
โดย
โอ้
น้องอนาเตียนเด้อยากได้พ่อใหม่บ่น้องเตียน
โดย
อยากได้อยู่ ผู้แม่ได้กะสิยังสิเอาพ่อใหม่บ่นี่
บ่อยากได้แล้วยังอยากได้
เอ้าแม่เพิ่นบ่อยากได้ลูกสาวเพิ่นอยากได้บาดนี้
ลูกสาวเพิ่นอยากได้พ่อ แม่เพิ่นบ่อยากสร้างครอบครัวใหม่ว่าซั่นบ่
แต่ครอบครัวแล้วเอามาก็ยันบ่กุมเพิ่นเนาะ
อ้าวก็เพิ่นแล้วเลี้ยงวะ
หาตัวบ่มี
อือ
นั่นตัวบ่มีเนาะตัวทุกข์ยาก
อ้าวทุกข์ยากกะเพิ่น
เพิ่นก็บ่เอา
เออ
เอาแล้วก็พากันสร้างกันชานำกันหั้นแหละเนาะ
ตัวทุกข์ยากยันเพิ่นบ่เอาแล้วเนาะ
เออ
ยันบ่กุมบ่หุ่มเพิ่นว่า
อัน
เอาสมมุติว่ามีผู้มามักเจ้าเจ้าสิเอาบ่ ฮะ
จักแหน่
เอ้าบ่สิจักแล้วบัดนี้ จักปีแล้วเจ้านะ
30ปลาย
30ปลายโอ้ชื่อหยังก็ลืมถามชื่อเจ้าได้เนาะ
คือเวียง
ชื่อเวียงโอ้อายุ30ปลาย้ปี
โอ
ได้ลูกจักคนก็
โอ้เดี๋ยวดู6คนน่ะมันเสียยัง3
โอ
โอ้ลูกหก้คนเสียสามยังสาม
เออเสีย3 ยังซะ
ผัวเจ้านี่เสียได้จักปีแล้วนี่นะ
2ปี
เสียไหน โอ
อื้
ได้2 ปีแล้วเนาะแต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้สร้างสาครอบครัวใหม่เนาะ
ม
โดย
แต่ว่าลูกเพิ่นนี่อยากได้เด้เพิ่นว่าอยากได้พ่อใหม่ได้เพิ่นว่า
ฮัก
พอมีผู้ไถนาเนาะน้องเตียน
โดย
อ่า
ได้ยันมาเพิ่นมาเอาเนาะยันโตถูกโตยากว่ายังบ่มีผู้เอายังบ่กุมบ่หุ่มเพิ่น
มีแล้วมีสิเอาบ่สิติดต่อให้นี่ฮะ
โด <laughs>
<laughs> เอาบ่สิติดต่อให้
โดย
หักเคยมีอยู่ผู้มาล้มกันเนาะผ่านมาเนาะ
เออเอาอยู่เนาะ มีอยู่บ่ผู้มาลมกะ
ยังบ่ได้มีไผมาลมจักเทื่อ
โอ
โอ้
้
วันนี้ก่อนสิหาติดต่ออันผู้บ่าวให้อานาแม่น้องเตียนก่อนเนาะ น้องเตียนว่าอยากได้พ่อใหม่ได้เนาะผู้มาพอมาถ่ายนาเนาะ
โดย
โดย
โอ้ สิหาบันผู้บ่าวให้เพิ่นก่อน
โดย
พอเพิ่นมีผู้สร้างผู้สาเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นนี่ก็ขาดผู้นำครอบครัวแล้วนี่เนาะ
โดย
แม่น มีบ่ผมห่างผมหมายแถวบ้านนี่เนาะ
<laughs>
อยู่แถวบ้านโคกนี่สิบ่มีบ่ผู้บ่าว จักปีเจ้าสิลมได้เอ้า ถาม เอ้าคนว่าจักปีเนาะก็จักปีสิอันลมได้หั้นนะคันว่าเห็นก็ สิบอกให้หั้นนะ
จะได้ยังบ่เห็นคนเนาะ
อ้าวก็จักปีคนแบบว่าอายุเนาะ
กะในใจเนาะกะในใจว่าสิล้มได้จักปีเด้อ
เออ ก็ในใจว่าเจ้านี่สิเอาคนจักปี 40ปีบ่50ปีบ่หรือว่า
คน30 40นี่แหละเนาะ
โอ้คน 30-40นี่แหละเนาะ
โอ้
เออ
คันเฒ่าหลายบ่ย่ำเพิ่นไถนาบ่ได้
อืม
<laughs> เพราะว่ายันย่อรถไถบ่ได้แน่เนาะคือเก่าได้เอามาก็แม่นบ่
โดย โดย โดยอาม่าก็ยังบ่เฮ็ดบ่ได้คือเก่าน่ะเนาะ
โอ้ ก็ต้องเอาผู้
เอาผู้หนุ่มนี่แหละ
อยาก หนุ่มแน่จะหน่อยเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้แน่เนาะ
เออ
โดย
คันเฒ่าผัดเอามาบัดเฮ็ดไถนาบ่ได้คือเก่าหัวเนาะ
โดย
ราคาคือเก่าอีกเนาะ
โดย
แม่นเพิ่นได้เพิ่นเว้า
โอ้ผู้บ่าวแถวบ้านเฮานี่ยังบ่เห็นไผมาล้มเนาะ
โดย
ได้นอนนาประจำบ่เจ้านะ
เนาะโดย
โอ้แม่นแล้
บ่เคยเข้าบ้านนะนี่แม่นบ่
วบ่เคยเข้าบ้าน
เอ้า
บัดนี้ก่อนพ่อผู้บ่าวแถวบ้านนี่สิบอกไปหาสาวเวียงโดดว่ะอยู่หน้าพุ่นแล้วอยู่หน้าพุ่นว่ะ
โดย โดย
ของเพิ่นบ่ได้เข้าบ้านเข้าเมืองเนาะเพิ่นนอนนาเพิ่นชำเฮือนได้อยู่นี่เนาะ
โดย เออโดย
ก็เป็นเฮือนนั่นแหละเนาะ
เฮือนนาก็อยู่นี่
ทั้งนาทั้งเฮือนอยู่นี่เลย
เออทั้งนาทั้งเฮือนอยู่นี่
โอ
โอ้
้
พอห้างพอใหม่ก็บ่มีบ่แถวนี้เนาะ
ถือว่าเฮือนชาติลาดแป้นก็ เครื่องใช้ก็ทั้งครบมีครบอยู่บ่
บ่ได้มีแหละ
โอ้
ห้องน้ำห้องในมีครบบ่
บ่มี
บ่มี
ตู้ดอกตู้เย็นก็บ่มีอันว่าห้ยังก็บ่มีนะ
โอ
โอ
พื้นไผ่เด้จ้ะ
้
ฝุ่นไฟก็บ่มีแล้วแต่ไฟแสงแดด
โอ้แบบใส่ตากแดดเอา
โอ
เอ้อ
แต่ก่อนนี่โตน้ำหมูบ่แต่ก่อน
ตะกี้แต่ให้บุญข่าวนั่นโตน้ำเมฆสีปดแล้วบัด
โอ้เอาคือปดนั่นน่ะ
โอ้
ปดแล้วเพิ่นให้ปดเนาะ
โอ
โตบ่
ของ
้
มี
เอาแล้วเวียกแหล้วเนาะ
เออได้เวียกแล้วก็มื้อนี้ซื้อไฟแสงแดดเอาบัด
โอ
เพิ่นมาใต้เอาบัด
้
มันก็ยังลำบากแน่เนาะ
ก็ได้ใต้พอได้กลางคืนก็ปิดได้บ่ยามนอนก็ปิดได้เนาะ
มันปิดมันหมดเองมัน มันไต่เองมัน
โอ
โอ้
หมอดเอง้ใต้เอง
เออ
คันแดดที่นี่สิ นั่นอยู่เนาะสิใช้สะดวกอยู่เนาะ
โดย โดย
คันฝนตกนี่ห่วยเนาะอยากเบิดไว้แล้วแม่นบ่
โดย
แบบแจ้งแล้วมันมอดเองมันบ่นำดอกไฟนะดูบ่ได้
โดย
โอ้ คำมาแล้วมันไต่เองมันเลย
โดย
มัน
หักกุ้มกุ้มอยู่เบิดคืนกุ้มอยู่บ่
โดย
โอ้
อุ้มอยู่เนาะแต่ว่าบัดเฮาใช้ตู้หยอกตู้เย็นมันใช้บ่ได้เนาะ
โดย
พัดลมพัดหยังนี่ก็ใช้บ่ได้บ่
บ่
บ่ได้ได้แม่นไฟฟ้าเนาะ
ใช้บ่ได้
โดย
โอ้ พอแรกก็พอแต่ได้ไต่ยามกินข้าวกินน้ำให้อยู่ให้กินซื่อเนาะ
ยามร้อนก็บ่แล้วแหล้วเนาะ
โดย
โอ
ทุกข์ยากเนาะ
ทุกอย่าง
้
มีเงินมีคำคือว่านะ
ถึงแล้วถึงอย่างบ่มีเงินมีคำบ่มีผู้หา
อื
ทุก
ม
สมมุติว่าลูกสาวนี่ ไปหาเงินอยู่ไทยนี่ใครไปอยู่บ่นี่
ไปหมู่เขามีเงิน
โอ้ยังบ่ทันมีเงิน
เออ
ต้องเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์อีกเนาะ
เออเพื่อเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์บ่มีเงินแล่นเฮ็ดบัตร
โอ
เฮ็ด้บัตรเฮ็ดเบอร์ให้ลูกสมมุติลูกอยากไปนี่ให้ไปแม่นบ่
ไป
ให้ไปเนาะ
อยู่กับไผเจ้าบัด
อยู่ผู้เดียวก็อยู่เขามีลูกเขามีเงินมีคำให้ลูกไปอยู่ก็
โอ้
โอ
เพื่อว่าให้ลูก้นี่ผากเงินผากคำมาให้แน่เนาะพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ
เออเออ โดย
หนึ่งมาก็บ่มีผู้หาบ่มีอาณา ผู้นำเนาะ
โดย
บ่มีเสาหลักในครอบครัวในการอาณา
โดย
หาเงินหาคำเนาะ
โดย
แม่นคือน้องเตียนเพิ่นนี่ก็อยากได้พ่อใหม่อยู่เพิ่นว่า
โดย
แต่แม่นี่ก็บ่เอาจักเทื่อเพิ่นว่า
อืม
<laughs> เพิ่นก็อยาก
ก็
แม่ก็บ่มีผู้เอากับมันบ่มีผู้เอา
ได้ผู้ไถนาอยู่ มีแต่ถ้าลูกเขยบ่บัดนี้
ถ้าลูกเคยก็เอา
ถ้าลูกเขยก็เอาสมมุติมีผู้มามักลูกสาวนี่ก็ให้เอาบ่นี่
อายุเขาบ่มีผู้เอายังบ่มีผู้เอานะ
แต่ว่ายันบ่มีผู้เอามีอยู่บ่ผู้เอาลูกสาวคือบัก
เออ
เอาลูกสาว
งามๆหนึงยันว่าบ่มีผู้เอาอีกอยู่
ยังบ่มีผู้เอาลูกสาวแหล้ว
โอ
โอ
อัน้
้
ลูกสาวทุกข์สาวยากวะ
เออ
บ่มีผู้หาวะ บ่มีพ่อ
ลูกสาวทุกลูกสาวยากบ่ลูกยากแล้วเนาะ
อืม เอาทุกอย่างแล้วบ่มีผู้หาเนาะ
สร้างครอบครัวก็ครอบครัวพากันหาเด้อเนาะนางเนาะ
เดี๋ยว
โดย
เลย น้องเพิ่นก็ยัง น้อยและอนาคตก็ยังก้าวไกลอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปหาเงินหาคำก็แต่ก็
เพิ่นก็จะไปหาเงินมาพัฒนาสร้างสาในครอบในครัวนี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
เอ
เพราะว่าแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
อแม่เพิ่นก็
โดย
แม่ก็อาศัยนำลูกแล้วบัดนี้เนาะ
มีอายุแล้ว
โดย
เพราะว่าแม่นี่ก็เลี้ยงลูกใหญ่แล้วมันบ่
โดย
ให้ลูกเลี้ยงต่อแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
โดย
แม่น
<laughs> ที่ว่า ลูกใหญ่แล้วก็มีพันธะต่อแม่แล้วบัดนี้เนาะเบิ่งแยงยามพ่อแม่
โดย โดย
มีอายุแล้วบัดนี้ก็คือภาระของลูก
โดย
ลูกเจ้านี่มีแต่ผู้หญิงนะเนาะ
โดย
โอ้คันมีผู้ชายจะสิ้ไถนาได้อยู่เนาะซำนี้แหละเนาะ
โอ
โดย
พาแม่เห็นไร่เห็นนาก็ได้อยู่แต่ว่าอันนี้ผู้หญิงเนาะบ่ได้เพิ่นจับรถไถบ่
บ่
บ่กล้าดิ้
โอ แบบรถไถนี่ก็มีอยู่รถไถนี่ใช่นี่เนาะ
อยาก มีอยู่
หากบ่มีคนไถให้ซื่อๆ
มีคนไถขนาดตีนรถกะเปบ่ได้บ่มีคนถูกคนเบิ่งที่ได้บ่มี
นั่นแหละจังว่านะ
โอ
คนครัวคน้เบิ่งค่ะ
รถไถก็เป็นหมายคือกัน
แม่รถไถก็เป็นใหม่คือกัน
บ่มีผู้จับผู้บาย
เออบ่มีผู้จับผู้บายมีผู้ติดผู้เบิ่งให้
โอ
ลมก็บ่มี
้
คนเป็นหมายรถไถก็เป็นหมายบ่มีผู้บายเนาะ
เออ โดย
แม่นเพิ่นก็เป็นผู้หญิงเด้
คืออันให้เพิ่นมาไถให้เอารถไถเฮานี่ไถเนาะ
โดย
โอ้มีแต่เอาแรงงานเพิ่นมาไถให้เฮาซื่อๆรถเฮาน้ำมันเฮา
โดย โดย
โอ
เพิ่นจ้างคนไถเนาะแต่เพิ่นได้เนาะเฮ็ดแต่ยามเพิ่นบ่มีเวียกพุ่นแหล้วเนาะจ้าง
้ แล้วก็ไปหาเพิ่นมาไถให้
โดย
เพิ่นนี่เนาะ เพราะว่าสิจ้างยามมีเวียกก็ย้านเพิ่นบ่ว่างแล้วแม่นบ่
โอ้
แม่น
โดย
จ้างเพิ่นเนาะ
จ้างหลานนั่นแหละเออคำลูกหลานมาเฮ็ดให้ก็บ่มีไผแล้ว
อืม
ลูกหลานตัวเองบ่มาไถให้นี่นะ
ลูกหลานตัวเอง
จ้างหลายปานใดก็ถ้าอันเฮ็ดให้นานี่
เออจ้างลูกจ้างหลานให้จ้างแสนหนึ่ง
โอ
เออจ้างแสนหนึ่งสอ้งแสนนั่นแหละเนาะ
เออ เออจ้างแสนหนึ่งแสนแล้วจ้างลูกจ้างหลานนี่แหละหาลูกหาหลานนี่แหละ
พออัน อ๋อต่างหามันบ่
เออจ้างหาลูกหาหลาน
อืม มีผู้ย่อรถไถให้เพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ก็อาศัยยามเพิ่นว่างหั้นแหละเนาะ
ใช้ยามเขาว่างหั้นแหล้ว
โอ้
โดย
ก็ต่างหากก็ให้น้ำ
การหาลูกหาหลานนะ
บ่แล้วก็ตอบแทนน้ำใจเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้100,000 200,000นี่แหละเนาะ โอ
โดย
เอาเนาะ
้
มาฮอดนี้ก็รบกวนเวลาแม่เวียงเนาะกับน้องเตียนดนน่ะเนาะ
โดย โดย โดย
อืม
ก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะมีแต่
โดยโดย
เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะสู้ๆเนาะแล้วก็ขอให้เพิ่นพบเนื้อคู่ไวๆเนาะ
โดย โดย โดย
อันน่ะแม่เวียงเนาะ
โดย
มีอยู่แล้วว่าแถวนี้เนาะ สิหาให้เพิ่นได้นี่เนาะ
โดย
โดยอาสบายด
สบายด
ี
เจ้าสบายดี ขอบใจขอบใจ
ใจกับใจสบายดี
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าการทักทายสบายดีทางครอบครัวแม่เวียงหรือว่าน้องเตียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็มีความขาดสนหลายโดยเฉพาะคือบ่มีผู้นำครอบครัว เพิ่นว่าเนาะบ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างอันนั้นก็มีความยุ่งยาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้อาศัยพี่น้องมาไถให้จึงได้เฮ็ดจึงได้ ทำหั้นเนาะ คือมื้อนี้บังเอิญได้เจอกับน้องรอดพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะคือมาหาทางน้องเตียนกับแม่เวียงหั้นแหละ แต่เข้าไปก็พอดีน้องรอดเพิ่นมาเล่นนำน้องเตียน ก็เลยได้เข้าถามพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เสิร์ชก็สิได้ขอบอกขอบใจมายัง FC และผู้ที่ติดตามบ่เสิร์ชตั้งแต่จนจบเนาะ ก็ขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นบ่าวเสิร์ชขอกล่าวคำว่าสบายดี